การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย พระราชดำรัส สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินวิทยฐานะ ผู้อำนวยการสถานศึกษาเชี่ยวชาญทุกท่าน ประวัติและผลงาน นางสาวรัชดาโสมเพชร เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาการพัฒนาชุมชน ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน จังหวัดระนอง และย้ายมาดำรงตำแหน่ง ณ ศูนย์บริการการศึกษาอำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รับราชการในตำแหน่งครูชำนาญการ กศน.อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รับราชการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการ กศน.อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รับราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ กศน.อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ กศน.อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผลงานที่โดดเด่น นางสาวรัชดาสมเพชร ได้เสียสละทุ่มเทกำลังความสามารถในการปฏิบัติงาน ทั้งในและนอกเวลาราชการ ทำให้มีผลงานเด่นเชิงประจักษ์ ที่ส่งผลต่อผู้เรียน ครู และผู้รับบริการ ยกตัวอย่างเช่น ระบบห้องเรียนเสมือนดอนสักเลิร์นนิ่ง ซึ่งเป็นระบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ที่ออกแบบและพัฒนาตามแนวทางการจัดการเรียนการสอน เพื่อนักศึกษากศน.โดยในปัจจุบันมีหน่วยงานและสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.ขอความอนุเคราะห์ใช้งานประมาณ หกสิบสอง แห่ง ซึ่งส่งผลให้นักศึกษามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และส่งผลให้สถานศึกษา โดยนายอนัตชัยเกตแก้ว ได้รับรางวัลดีเด่น ด้านนวัตกรรม ส่งเสริมการเรียนรู้ในยุคดิจิทัล ของสำนักงานกศน.และรางวัลข้าราชการครูกศน.อำเภอดีเด่นอันดับหนึ่งของประเทศ โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตามอัธยาศัย ระบบเรียนรู้ดอนสักไลบรารี ซึ่งเป็นระบบที่สามารถประชาสัมพันธ์ข่าวสาร บทความสื่อความรู้ อาชีพ สาระ และทักษะต่างๆให้แก่ประชาชน กลุ่มเป้าหมาย ซึ่งปัจจุบันมีผู้ใช้งานในพื้นที่อำเภอดอนสักอย่างต่อเนื่อง ด้านที่หนึ่ง วินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นางสาวรัชดาสมเพชร ได้รักษาการมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ กติกามารยาท ประพฤติปฏิบัติตนตามมาตรฐาน และจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละและตรงต่อเวลา อุทิศในการทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ มีความอดทน อุตสาหะ ขยัน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัดคุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในหลักนิติธรรม คุณธรรม จริยธรรม ยืนหยัดและกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำหน้าที่เป็นพลเมืองและข้าราชการที่ดี ยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง นางสาวรัชดาสมเพชร ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต ทั้งด้านครอบครัว การทำงาน และการดำเนินชีวิตประจำวัน รู้จักการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจต่อคนรอบข้าง ไม่ฝักใฝ่อบายมุขและสิ่งเสพติดใดๆ ทั้งยังสั่งสอนให้ศิษย์รู้จักโทษและวิธีการปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากสารเสพติด นางสาวรัชดาสมเพชร เป็นผู้ที่มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ และเชื่อมั่นว่าตนเองสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักศึกษา เพื่อนร่วมงานและชุมชนได้ โดยการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติงานโดยความเอาใจใส่ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ และถ่ายทอดความรู้ โดยไม่ปิดบังหรือบิดเบือน รวมถึงไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจและเต็มความสามารถ มีจิตอาสาจนเกิดผลดีต่องานในหน้าที่ และได้รับการยกย่องชื่นชมตลอดมา
To bring knowledge to your home. You can read when you are at home and everywhere. All of these are pictures for our activity.
ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ นางสาวรัชดาสมเพชร เป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษาในด้านต่างๆ ตัวอย่างเช่น มีการวางแผนการพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ และผ่านการตรวจสอบ เห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา มีการดำเนินการตามแผน โดยมีการประชุมชี้แจง มีคำสั่งมอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบ มีการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมที่กำหนดไว้อย่างครบถ้วน มีการนิเทศติดตามผล และนำผลการนิเทศติดตามนั้นไปใช้ในการปรับปรุงแผนอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน มีสารสนเทศแผนปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ มีระบบสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้จ่ายงบประมาณ มีสารสนเทศและแผนการปฏิบัติเกี่ยวกับการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีแผนแม่บทในการพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ มีการดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพภายในที่ระบุไว้ในคู่มือ มีการจัดทำรายงานประเมินตนเอง เผยแพร่ผลการประเมิน รวมทั้งนำผลการประเมินไปปรับปรุง นอกจากนี้ กศน.อำเภอดอนสัก ได้ขอเข้ารับการประเมินการประกันคุณภาพภายนอก โดยสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ แบบไซต์วิสิต ทำให้ได้รับผลการประเมินในระดับดีเยี่ยมทุกมาตรฐาน นางสาวรัชดาสมเพชร มีการพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา พัฒนางานวิชาการและวิชาชีพอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ มีการเผยแพร่ความรู้หลากหลายช่องทาง ตลอดจนเข้าร่วมเป็นสมาชิกองค์กรต่างๆ ส่งผลให้ได้รับรางวัลและคำชื่นชม ยกย่องจากหน่วยงานอื่นๆจำนวนมากนอกจากนี้ยังได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา มอบหมายให้ทำงานที่สำคัญในหลายๆด้านอีกด้วย เกียรติบัตรและรางวัลที่ได้รับการยกย่องของผู้บริหารสถานศึกษาโดยสังเขป ได้แก่ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษา ครูกศน.ดีเด่นด้านคุณธรรมจริยธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เนื่องในงานวันครูครั้งที่ หกสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลผู้บริหารดีเด่น เนื่องในวันครู สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น สังกัดสำนักงานกศน.สุราษฎร์ธานี เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ หกสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกียรติบัตรและรางวัลที่ได้รับการยกย่องของสถานศึกษาโดยสังเขปได้แก่ รางวัลที่หนึ่ง สถานศึกษาดีเด่น ด้านการบริหารจัดการขยะมูลฝอย และของเสียอันตราย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันประกวดโครงงาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการมหกรรมวิชาการและอาชีพ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สถานศึกษาดีเด่น รางวัล เอ็ม โอ วี Awards ระดับดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอเกาะพะงัน ได้รับรางวัลชนะเลิศ ด้านการบริหารจัดการขยะ และแก้ไขปัญหาขยะล้นเมือง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลผลิตภัณฑ์ โอ โอ ซี ระดับจังหวัด ผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งโพรง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับประเทศ สาขาหน่วยงานสถานศึกษา ประเภทห้องสมุดประชาชนอำเภอยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับประเทศ สาขาบุคลากร กศน.อำเภอ ประเภทข้าราชการครูดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอนัตชัย เกตแก้ว กศน.อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี รางวัลดีเด่น ระดับประเทศ สาขาภาคีเครือข่าย ประเภทภูมิปัญญาปราชญ์ชาวบ้านดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายมโนธรรมชูแสง กศน.อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี รางวัลบ้านหนังสือชุมชนต้นแบบดีเด่น ระดับจังหวัด บ้านน้ำรอบ กศน.ตำบลชัยคราม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลชนะเลิศ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เนื่องในวันรักการอ่าน สืบสานวัฒนธรรมไทย การประกวดโครงงานนักศึกษากศน.ระดับจังหวัด โครงงานถังหมักรักโลกเปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์ และรางวัล Best Practice ดีเด่นอันดับหนึ่ง ด้านนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในยุคดิจิทัล ของสำนักงานกศน.ระบบห้องเรียนเสมือน ดอนสัก Learning System โดยนายอนัตชัยเกตแก้ว กศน.อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอขอบพระคุณค่ะ